ดักดักตัวดักตัวดักเออดักดักไว้ดักไว้ เออนั่นแหละไปเบาๆเบาๆ พยายามอย่าโดนตัวเขามันฟาวเออปัดยัง
โอ้แทงอยู่ ตัดออกไว้นะครับ
ตามตามตาม เออนั่นแหละดีดีดี ดีดีดี
โอ้ ขึ้นสูงเหลือเกินนะครับ
เออดีเออดีดี
โอ้ส่งให้กรรมการ
ดีดี ระวังลูกย้อยเออ
สีแดงวางแผนมาอย่างดีครับ อ่าส่งให้กันตะกร้าที่สูงเหลือเกิน
เออ
โอ้โห
ไปไปดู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 บอลดูบอล
เอาใหม่ลูกเอาใหม่
ดูดู โอ้ ต่อบอลต่อบอลต่อบอล
กันดีแล้วคนชุดจะชุดหน่อย
ต่อบอลต่อบอล
จะชุดลงไหม กองเชียร์อย่าเข้าไปในสนามนะครับตัวสำรองสีแดงออกจาก โอ้ชมพูมากกว่าตอนนี้
เออ ช้าหน่อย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  เฮ้ยเอาแม่นช้าหน่อยช้าหน่อยได้ไม่เป็นไร เออ
สีแดงลองชุดไปดูนะครับ ใกล้เคียงแล้วลูก ถ้าไม่ชุดก็ไม่มีโอกาสชุดหรอกอะไรอย่างนี้นะครับ
มาแล้ว ไปออก
โค้ชยุโรปเราไปไหนแล้วโค้ชยุโรป
อยู่นี่อยู่นี่
ตอนนี้โค้ชยุโรปเป็นตากล้องนะครับ
ตบเออ
ใจดี สีแดงส่งให้โค้ชสีฟ้านะครับโค้ชสีฟ้าไม่เกี่ยวข้องนะครับส่งไปให้โค้ชสีฟ้าทำไมลูกอ่า
ให้เราเรียกเพื่อนด้วยนะเพื่อนมันงงเพื่อนมันมึน เข้าเข้าเลยเข้าเลยเข้าเข้า เก็บเอาเลย เออดี ดีดีดี ประกบประกบมันเรื่องไปตัวหนึ่งประกบไปตัวหนึ่ ประกบข้างหลังหลุดข้างหลังหลุด เออ
โอ้ชมพูเอาอีกแล้วนะครับเออสีชมพู
เฮ้ยรับ เฮ้ยเฮ้ยช้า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 ต่อบอลหน่อยต่อบอลต่อบอลไม่ต้องรีบเฮ้ยเสียสองลูกแล้ว เฮ้ยดูเพื่อนดิดูเพื่อนก่อน
โอ้ลงไปอีกแล้วสีชมพู
เนี่ย เฮ้ย ต่อดีๆ เข้าดิเข้า ระวังระวังโอ้ย บอกมันหน่อย เฮ้ยสีแดงต่อบอลให้ชัวร์นะเล่นช้าหน่อยได้ไม่เป็นไรต่อบอลชัวร์หน่อย เรียกบอลด้วย เฮ้ย ประกบประกบเฮ้ย ต่อบอลต่อบอลต่อบอล นั่นแหละ
โอ้ชมพูเอาอีกแล้วนะครับก็ เริ่มสองเกมเลยนะครับ ทำได้ทำครับ ถ้ากองหลังสีแดงไม่ดีเนี่ยโดนไปหลายลูกแล้วนะครับบอกเลย
เออ
ยังไม่ได้
ต่อบอลต่อบอลต่อบอลเฮ้ย เอาใคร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 เปลี่ยน ใครเปลี่ยนใครเปลี่ยนเอามาใครเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรใช่ป่ะ เออ เรียกด้วยเรียกด้วยเวลาตะโกนมาแล้วเรียกเพื่อนด้วย นับตัวนี้ โอ้ย โอ้ย เออเข้าเข้าเข้า เออ ไปไปออกไป รีบเลยรีบแล้วต่อบอลต่อบอลจะส่งให้เร็วส่งให้เร็วส่งให้เร็วเห็นไหม
ก็ยังสิบหกต่อสองอยู่ครับ ขอบใจมากครับส่งมาให้กรรมการเล่นด้วย
เข้าเข้าตาม เออ เออ
มาเอ๊ะเอาจนได้ครับโอ้ตัวเล็ก
ต่อบอลต่อบอล ง่ายข้าง เออนั่นแหละ
โอ้สีแดงมาแล้วนะครับความขยันอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ดูดู
เป็นสี่ต่อสิบแปดนะครับอ่า
เออดี ใจใจเย็นใจเย็นไม่เอา
ก็พยายามเลยครับ ถือว่าเวลาก็ยังเหลือ อย่าเถียงกรรมการนะครับกรรมการ ดีแล้วครับได้ใบเหลืองนะครับต้องยอมรับนะ
กระจายตัวแล้วต่อบอลดีแล้วดีแล้วเล่นเร็วหน่อยเล่นเร็วหน่อย
โดนใบแดงแล้วเป็นเรื่องนะครับ
เออ ดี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 แล้วต่อบอลดีแล้วดีแล้ว
สีแดงนิดเดียวนะครับ
อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนมาเข้าไปเข้าดิเข้าเข้าดิเข้าไปเลย
เวลาก็เดินทางมาเรื่อยๆครับ
เข้าเลยเข้าเข้าเข้า
ชมพูชูดไกลนะครับตัวชูดอยู่ข้างหลังนี่เองนึกว่าใครจะเป็นคนชูด โอ้ ไอเอิร์ธครับไอเอิร์ธมันไม่ธรรมดาครับ
คู่ชิงนะคู่ชิงสีแดงกับชมพูนะ
ตัวเล็กๆเนี่ย
เออเก่งฉลาด
โน้ตว่าไงโน้ต
ต่อบอลต่อบอล ตัดบอลตัดบอลเออ
โอ้โอ้โอ้พระเจ้า ส่งให้โค้ชอีกแล้ว
เฮ้ยต่อดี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  ซ้ายไงเนี่ยเมื่อกี้ หลังกับหลังเลยเออ
ดูสีนะครับ มองไม่ขาดเลยนะครับ
ได้ได้ได้ใกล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 ้เนี่ยใกล้ใกล้นั่นไง
ความแม่นยำเท่านั้นเอง อ่า
โอ้ย เฮ้ยนั่นไงตัวนั้นเข้าเลยเข้าเลยเออเข้าเลยตัดตัดตัดเออลูก ตาระวัง
เอาครับ ดึงคอนะครับ
อ่าชมพูได้ชมพูได้
โอ้ acting เรามาเต็มนะครับโอ้
<laughs>
นี่คือนักกี้ฬา
โอ เก่งนะ
นักกีฬาที่มีแผน แผนเขาดีนะครับเขาซ้อมมาทั้ง acting ท่าทางอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเป็นเป็นเทคนิคนะครับ
เออ
เทคนิคของแต่ละทีมของแต่แต่ละคนนะครับต่างกัน โอ้โหไม่เข้านะครับตัวสูงตัวป้องกันตะกร้านี่สูง
เออเก่ง
อ้าวเข้าแล้วครับ
ระวังระวัง
สีแดงนะครับ
ระวังระวัง
ไม่ได้นะครับ ตกเก้าอี้ครับกรรมการบอกว่าไม่ได้เอาใหม่ลูก
เฮ้ยดีแล้วค่อยๆต่อไม่ต้องรีบค่อยๆต่อค่อยๆต่อเดี๋ยวมาแก้เกมได้
ต้องทรงตัวดีๆนะครับ
อ่ะใครจะเปลี่ยนเปลี่ยนมา
บอกเก้าอี้ด้วยครับ
เฮ้ยเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
เก้าอี้ต้องทรงตัวดีๆ
ตัดตัดบอลตัดบอล เออ หลัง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 ดูหลัง เออ
ย้อยไม่เข้าครับเออแมนยูบอกว่าย้อยๆยังไม่เข้า ชมพูเขาทำซิ่งบอลอย่างดีเลยนะครับเออนิดเดียว
ดู เออ
อ่าหมดเวลาครึ่งแรกนะครับ
อ่าหมดครึ่งแรกครับ ครึ่งแรกครึ่งแรกเข้ามาเข้ามา
กรรมการทดให้ทั้งสามนาทีนะครับครึ่งแรก นะครับ
อ่าครึ่งแรกครับจบครึ่งแรกเท่าไหร่อะ โอ้ ขาดเลย สี่ยี่สิบสอง